ง่ายง่ายชื่อเดิมปฐม ผมแม่ผมมาคลอดที่นครปฐมก็มาเที่ยวงานกันเดือน 12สมัยนั้นมันงานเขาตอนไหนเราไม่รู้นะแต่ว่าเขาบอกว่ามาเที่ยวงานนั่นแหละก็เจ็บท้องไปคลอดที่โรงพยาบาลนครปฐม
คลอดเดือนธันวาก็
ลูก8 คนนะผมมาได้มาคลอดที่โรงพยาบาลนครปฐมคนเดียวแหละนอกนั้นคลอดที่บ้าน
คนเล็กเปล่าอาจารย์คนเล็ก
<laughs> ผมคนที่ 4มีลูก8 คนชาย 4หญิง 4 แล้วเขาเลยชื่อปฐมให้นะ
แล้วชื่อปฐมเลย เรียกง่าย
ชื่อก็จำง่าย พอเปลี่ยนใหม่เป็นกฤษพระที่ลำบากกว่าเดิมตั้งเยอะ เพราะว่าเวลาผมเขียนชื่อเดิมนะเขียน3 ครั้งอะปถมจบแล้ว พอเปลี่ยนใหม่นี่เขียน9 ครั้งอะ มันกฤษมันก็มีดอชดากรัน ปฐมไอ้พลัดมันยังมีไอ้ถอฐานกรันอีก
ก็อาจารย์ฟังไม่เป็นเขาเรียกไม่ถูก
เขาก็เรียกไม่ถูกอะเราบอกเรียกครูปฐมอะ
เรียกครูปฐม
เดี๋ยวผมก็บอกว่าผมมันไม่มีชื่อเล่นใครก็เรียกครูปฐมครูปฐมครูปฐม มันมีเคล็ดอยู่นิดหนึ่งปฐมนั่นแปลว่าที่หนึ่ง ด้านหนึ่ง พอแปลว่าแรก แปลที่เริ่ม นี่พอใช้ชื่อปฐมมันก็ไปไหนไม่ได้มันก็อยู่ตรงเนี้ย มันเป็นที่หนึ่งไง มันก้าวไปไหนก็ก้าวไปไม่ได้ก้าวหน้าก็ก้าวไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกงั้นชีวิตมันจะได้ก้าวหน้าเปลี่ยนชื่อใหม่ ผมว่าดีเหมือนกันเอาชื่อปฐมเป็นชื่อเล่นนะ เปลี่ยนชื่อใหม่ โอ้เปลี่ยนเป็นเที่ยวแรกชื่อภูมิประทีปอยู่นะ <laughs> ไปดูกำลังวังชาแล้วมันไม่ได้หรอกว่าทันสมัยต้องไปหากำลังตัวเลขต้องให้ได้90ขึ้นใช่ไหม90 95อะไรเนี่ยนะ เปลี่ยนใหม่พอดีพี่ชาญมีศรีเขาเป็นนายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงรุ่นเราคงจะรู้นะเขาอยู่กรุงเทพ เขาเป็นนายกสมาคมผู้สื่อข่าว นะเขาเกี่ยวกับตุ๊กตาทองรางวัลเมขลาเนี่ยพี่ชายเขาเป็นคน นั่น ก็สนิท
เชื้อโรคปรับเปลี่ยนตัวเองเหมือนกับ ชาวบ้านเหมือนกับคนเรานี่แหละค่ะ ก็ วิวัฒนาการตัวเองขึ้นไป ยาที่กินเข้าไป เพราะว่าต้องบอกว่าอีกจุดหนึ่งเนี่ย พวกเราทานยาโดยที่ไม่ได้ทานยาตามที่ หมอแนะนำนะคะ ทานยาเสร็จแล้วพออาการเขายังชั่วขึ้นก็เก็บยา นะคะ อันนั้นคือผลเสียของการทานยาที่จะเข้าไปฆ่าเชื้อโรคพวกนี้ต่างๆเนี่ย ถ้าเราทานไม่ครบ นะคะ ตามที่หมอให้อย่างน้อย 3-5 วัน เรากินไม่ครบหลับบังเอิญว่าร่างกายเราสุขภาพ มีภูมิต้านทานโรคอยู่บ้างพอสมควร พอเริ่มเขายังชั่วเราก็จะไม่ทานยา นั้นในเชื้อโรคที่แทนที่มันจะดับสนิท มันไม่ดับอะค่ะ มันยังไม่ตาย พอเราหยุดทานยาปุ๊บ เชื้อโรคมันก็ฟื้นตัวขึ้นมาใหม่ ในการฟื้นตัวใหม่ของเชื้อโรคก็เหมือนกับว่ามันก็ได้สร้าง ภูมิต้านทานของตัวมันเองขึ้นมา
เอ็นมันกลับไปนี่ออก
ต่อยาตัวที่กินเข้าไปเนี่ยเพราะว่ากินแล้ว
เอาให้มันเอ็นมันไม่เอ็น
มันไม่ฆ่ามันให้ตายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเชื้อตัวนี้ต่อไปนานๆเข้ามันก็จะดื้อยาตัวเนี้ย
นี่มันก็เลยออกมา มันเลยไม่หุบเลย
ทำไมคนเราถึงต้องใช้ยาที่แรงขึ้น
อืม
ต้องไปหาหมอบ่อยขึ้น เหตุเพราะเหตุนี้เพราะว่าเราทานยาแล้วเราทานไม่ครบมันไม่สามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคให้มันตายสนิทนะคะเชื้อโรคที่มีอยู่ก็ยังเจริญเติบโตแล้วก็พัฒนาตัวเองไปแล้วก็จะเกิดอาการดื้อยานะคะนั่นต้องเห็นว่าปัจจุบันนี้คนเป็นไข้หวัดปุ๊บบางทีบางคนแล้วก็เดี๋ยวจะนัดวันอีกทีนึงก็คงอีกไม่นานนี้ค่ะ นะคะเพราะรพ.สต.ประสานมาแล้วยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็คอยฟังเสียงตามสายนะคะเดี๋ยวอาจจะส่งไป สถานีวิทยุของท่านอาจารย์กฤษด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ประชาสัมพันธ์ให้ พวกเราได้ทราบกันแล้วก็มาร่วมฉีดนะคะแนะนำว่าขอให้ฉีดเถอะค่ะเพื่อตัวเราเองนะคะ
พอดีส่งไปที่วิทยุก็ดีมีผู้สูงอายุฟังเยอะ
จะทำให้มันเอ็น ดันไปขยับนี่มันเลยนี่เลยออกมาเกะกะเลย
ก็
จะเอามันลง
ดูตลกต่อดีไหมคะ
จะเอามันลงอ่ะ
โชเฟอร์ขอตลกต่อเลยค่ะ
เอาเบาะเอนนะคะ จะให้เอ็นนิดนึงอ่ะ
เอ็นในตรงนี้
นิดเดียวนิดเดียวเอาละ
พอไหมครับ
พอ
ขอบพระคุณมากนะครับ
เนี่ย
จะเอาขยับให้มันเอ็นมันกลับไปที่กลาง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยังไม่ได้หวัดดีกันเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผอ.ยังไม่ได้หวัดดีกันเลย
เยี่ยมเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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  เชิญเชิญเชิญสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับยังไม่ได้หวัดดีกันเลย สวัสดีสวัสดีสวัสดีนะครับสวัสดีครับ เชิญครับเชิญครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ยังไม่ได้หวัดดีกันเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญเชิญเลยครับ สวัสดีนะครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบถึงวัดแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดี ตามสบายตามสบายก่อน เดี๋ยวเข้าทาง
เดินอ้าว นั่งคันเดียวจะได้หรอ ใช่นั่งคันเดียว เปล่าคันนี้คันรถเสริมเอามาใหม่สบายข้างล่างไม่มีคนนั่งเลย สบาย มันจดซื้อพอดีตอนแรกเห็นเจ๊แต้วขึ้นไปแล้วทำไมเจ๊แต้วลงไป ตรงไหน เอ๊ะเย็นนะ แล้วนั่งคันที่ไหน ไอ้ยังหมดเจ๊แต้ว
นะครับไปไหว้หลวงพ่อเลยนะครับให้เวลา1 ชั่วโมงนะครับ
จ้ามาดี แฟนอาจารย์นะ
ฮะ
แฟนมาปะ
จะเหลือแมวจะเหลือเลย
เตรียมของจะขายอะไรก็เตรียมของ ออกมาลูกค้าเพียบ เอาไว้พักกันก่อนเดี๋ยวที่วันหนักจะกลับมาค่อยมาซื้อแม่ค้าเตรียม
ก็นั่นมาดิ ทำให้เสร็จอยากได้อะไรทำให้เสร็จแล้วเซ็นชื่อให้
A หมด ให้มี B สักตัวสองตัว
ประธาน
สวัสดีครับท่านพี่สวัสดีครับ นั่น
ตรงเรื่องบางทางเนี่ยนะ เดี๋ยวไปตรงนี้จะได้เห็นตรงนี้บางเสา เดี๋ยว
ทานมาแล้วดิ
อันนี้ข้าวราดจับไข่อร่อยข้าว
ผมเพิ่งกินตอนเช้าแล้ว ฮะถ้าน้ำแล้วพอได้ อาศัยบุญ อาศัยบุญกับยังคุยหน่อยเนี่ย ดูนี่นะโอ้โห นี่ ครับครับนี่
วันนี้มาวัดจรัญนะคะโชคดีมาก
เออ
เจอพี่สุดหล่อด้วย
อ๋อ ผมว่า ผมไปทำเป็นภาพนิ่งไว้
เปิดดูเลยเนี่ยเปิดดูลูกสาวทำให้เปิดดูลอง
ในรูปภาพ อ่าอ่า